ผมหนามันโลดล่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันศุกร์
ผมหนามันโลด มึงตอนนี้มึงสิไปบ้านดุงเมื่อใดมึงสิไปบ้าน
28เดือน 11 พฤศจิกายน
ไอ้โกนั่นเมื่อใด
2568จะมาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหวยลาววันศุกร์มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางของเราจะสรุปผลวันที่26วันพุธกันก่อนจ้า
มีส่งไปให้ดอก
สำหรับแนวทางของเราวันที่
500
26สุดเด่นไฮเด่น 2 กับ
เมื่อใดวะไปส่งวะ
8กันเด่น
เดือนหน้าบ่
5สำหรับผลจะ6ตัวคือ
ไอ้
805541สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาขอสรุปให้แบบนี้เนาะ
ไอ้
ล่างชุด6ตัว
น้ำปูน้ำปลาบักโดงมีอยู่ติ
คือ 80สำหรับ80นี่ล่างชุด6ตัวแนวทางของเรามาตรงๆจ้า เด่น8มาแต่เห็นผิดตัวเนาะนี่คือล่างชุด
แล้วไอ้ส่งไป
6ตัวจ้า
วันอาทิตย์นี้มึงกูวันเสาร์อ่ะ
สำหรับล่างสุด 4ตัวของเฮาเนาะ
มึงไปซื้อนั่นให้มันเนี่ยซื้อน้ำปลาลงน้ำปลามีบ่
เบิ้ล 55 สำหรับ 55นี่พลาดไปเนาะเบิ่ง
น้ำปลาเป็นนัวปลาร้าน้ำปลาแดก
ชุดกันของเฮาเด่น5มาซะเบิ้ล55เลยโอ้โหสำหรับชุดเด่นกันเด่น วางเบิ้ล
ซื้อไข่มันจากเช้าเนี่ย
เลขเด่น 22 88รอบนี้มา55สำหรับ
เดี๋ยวไปส่งเงินไปให้
55 เบิ้ล
เออ
เด่นชุดกัน
ไปส่ง
โอ้โหถ้าจับเลขเบิ้ลวางไว้ทั้งส
เดี๋ยวไปส่งไป500นะ
ามตัวนี่ถือว่าสิปังอยู่เนาะ
เราย้ำได้ที่ได้ขึ้นมาเนี่ย
สำหรับเลขเด่นบ่ได้วางเบิดเนาะจะวางแค่สุดเด่นเลขเบิ้ล มาหาเลย
ฮะ
สำหรับ3ตัวบนนี่คือ
เอากูมีเสียง
5 4 1 2ตัวบน 4 1 ถือว่าพลาดไปเนาะ
โอ้เรื่องเงินบ่ค่อยมีเสียงวะ
สำหรับ41ของเฮานี่คือมีแต่อยู่ในชุด3ตัวบนเนาะสำหรับสูตร3ตัวบนนี่5 4 1 แนวทางของเฮาถือว่า
เป็นยังก็ว่ามัน
ต่างไปแค่ตัวเดียว2สูตรเนาะเขามา5 4 1ของเฮามี4มี1ต่างแค่8จ้ะ
ไป
เขามาหาของเฮามี4มี 1คือกันเนาะ
มีสงกรานต์นี่เลี้ยงแม่เลี้ยงกินเบียร์ป่ะล่ะ
สำหรับคู่นี้ก็มี 4 มี1ต่างแค่
กินเป็นอยู่บ่เบียร์
0 กับ5จ้ะ2สูตรนี้เนาะสำหรับ3ตัวบนโอเคจ้ะสำหรับผลสรุปลาวพัฒนาของเฮาที่26ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้า
ว่า
สำหรับหวยลาวพัฒนาของเฮาลงให้2สูตรจ้ะสำหรับ สูตรเดิมสูตรหลักของเฮามื้อนี้วันที่26นี่ถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาถือว่าปังจ้ะ41เต็มๆเลย สลับกันมาสลับกันปังตัวนี้46ให้เด่น4วิ่ง4ลูด4 ฟัน4 4 1เต็มๆเน้นๆ หวยลาวพัฒนาลงให้2สูตรเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจะควรสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจะมีตัวมักตัวชอบตัวชนคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ
ได้อยู่บ่
สำหรับ
ตัวละ10 บาท
แนวทางมื้อนี้ให้เด่น6กับ7
วันเสาร์
วิ่งรูดจ้ะ มักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้แต่จับคู่เด่น6วิ่งรูด6มี6 7 6 8 6 9 6 0 6 6สำหรับเด่น7จ้ะ78 79 70 71 77เบิ้ลเลขเด่น สำหรับเบิ้ลเลขเด่นชุดเด่น66กับ77ชุดกันจ้ากัน0 3 4 5 3ตัวบนจ้า607 716 905 798สำหรับตัวเน้นของเฮาจะหวยลาวพัฒนาสูตร3ตัวบนเน้น798 607ชุดกัน0เน้น03เด่น7วิ่งรูด7เน้น71 79เด่น6วิ่งรูด6เน้นตัวประกบคู่เน้น68กับ60เบิ้ลเลขเด่น77 66เน้น66ละกันแต่สำหรับ66นี่ถือว่า ตรงกับเด่นประจำวันพอดี สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆโตเน้นโตเจาะบนหลังละกันเนาะ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันเนาะที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้แต่เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางที่ลงให้ก็มีหลายแนวทางแก่หุ้นนิเคหุ้นจีนหุ้นห้างเสงหุ้นดาวโจนส์ฮานอยรัฐบาลไทยก็มีให้เด้อจ้ะสำหรับแนวทางขนมไทยของเฮาจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละค่ะน้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า